โอ้ตายแล้ววันนี้รังแกลูก
เขาไม่เล่นเลยก็น่าจะรู้เขาไม่ชอบ
เอาเลย
เขาไม่ชอบ
ปิดหน้าเขาอย่าปิดตาเขานั่นแหละตัวเองถ้า
เดี๋ยวนะมันต้องมาอยู่ฝั่งนี้ตัว
เออถ้าปิดตาถ้าปิดตา
เอาเอา
ถ้าถ้าปิดตาเขาก็
โอ้โอ้ตายแล้ว
เดี๋ยวกัน
ไม่เอา
โอ้ยลูก
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
หลานกู
เออ
เดี๋ยวค่อยดึงมาทีเดียว
เออ
เดี๋ยวกัน
เปิดไฟสว่างสว่างเลย
หัวเราะอะไรกันวะ
เออ
เขาไม่ชอบใส่เดินก็น่าจะรู้
ไม่ถ่ายวิดีโอ
หลานสาวป้า
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวก่อน
ระวังระวังโอ้โหลูก
เขาไม่ชอบใส่เลยก็น่าจะรู้
อย่างนี้ก็ได้
เขา ดึงลงมาดึงลงมา
อย่างนี้ก็ได้
พ่อแม่รังแกหนู
ดึงลงมาก่อน เขาไม่ชอบใส่มงใส่หมวกเลยเขาก็ไม่ชอบ
มันโดนหน้าเขาอย่าให้อย่าให้ผมไปโดนหน้าเขา
หุ่นแมนจูเลยว่ะ
หาพ่อกันกัน
เออ
มันจะเล่น
ใส่แว่นด้วยดิใส่แว่นด้วยใส่แว่นด้วย
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวมันต้องอย่างนี้เว้ย
เฮ้ยไม่ใส่แว่นไม่เอาใส่แว่นแว่นไม่ใส่อะ
เดี๋ยวกันเดี๋ยว
เออ
ผมขึ้นแล้ว
กันเดี๋ยวจัดกันจัดกัน
ลองโดนตาเขา
แท็กหนูด้วยลุง
เดี๋ยวก่อนสิยังไม่ได้จัดเลยที่หลังก็
ลุงหนึ่ง ลุงหนึ่งแท็กหนูด้วยนะอะไร
เดี๋ยวลูกทำดีๆสิฟาโล
น้ำตาไหล
แม่ทำให้รอๆก่อน
แลบลิ้นด้วยเลย
เดี๋ยวสิน้องก็ชอบหัน
โอ้โอ้โอ้
ระวัง
หัว
รำคาญรำคาญโอ้ยรำคาญ
หัวลูกระวังหัวลูก
น้องไม่เอาน้องไม่ชอบ
ทำไม ว่าเดี๋ยวร้องไปเลยนะ
ระวัง
น้องรำคาญใส่หมวกยังไม่เอาเลย
อย่างเงี้ย
ใส่หมวก